เออไม่ได้ จะบิงมึงอยากจะบิง
โอ้เจอมาแล้ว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 เจอแล้ว
Sorry ass D J.
เย้วัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียเซียนปลากัด
สวย
ในจากน้ำเสียงแล้วมึงเห็นเรามั้ง <laughs> ปีใหม่นี้อย่าได้ไปขออะไรครับนะเทกได้เหรอตังซื้อเอา
ผมไม่ออก
ผมไม่ออกไม่ออกไม่ใช่ เอฟ ซี ฉะนั้นคลิปนี้มึงจะมาช้อนปลากัดแรงเด็ด แพนไปน้องๆดูพริกว่าดอกไม้สวยแค่ไหนแล้ว ทำไมมันสวยแบบนั้นรู้ไหมกลับมา อ๋อมึงเห็นแล้วมั้งเลย เมื่อกี้ก็มึงเห็นไปจับแหล่งนู้นมาได้กระโดงเขียวมาสามตัว เดี๋ยวเรามาจับกระโดงคว้ากันแหล่งนี้ แต่ทำไมมึงเห็นตั้งท่านี้ พอมึงเห็นแล้วมั้งสวยฉะนั้นมาพร้อมแล้วกดไลค์กระตืบไลค์กระ subscribe แล้วไปดูกันเลยทุกคนมา เราลงไปหาที่นู้นนึงพริก
ที่มึงจะบอก
โอ้ พริกเออแถวนี้แหละ มันน่าจะมีฟอง
ชอบขี่โลก
เพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วพริกเออ
ชอบขี่เล็ก
ไม่รู้เลยพริกไม่รู้กี่เล็กกี่โล
ชอบกรุงเทพ
เนี่ยมันจะเอามาผสมกัน
บังเอียดถอดรองเท้า
ถอดถอดพริกเออ
ตอดทำไม
เราต้อง
ชอบตีโวลิขสิทธิ์
หา แถวนี้น่าจะมีนะพี่เออ
โอ้เคยเคยทำมันได้
เดี๋ยวมึงเห็นหาปลาอะไรแถวนี้ก่อน
เอามึงอย่าต้องพิกอีลง
โอ้โอ้มีไหมอ๋อมีจริงมึงพริกเนี่ยตัวหนึ่ง
เรียบร้อยจะบิง
แกวกเล่นเล่นนี่ทุกคน
เรียบร้อยจะบิงเหรอ
อืมนี่ทุกคน
เรียบร้อย
เรียบร้อยจะบิงวิ่งสูนเลย
จะบิง
อืมจะบิงลูกจะบิง นี่ทุกคนลูกประกาศนี่ทุกคน
จะบิงเลย จะบิง
นี่ทุกคนลูกประกาศ
จะบิงจะบิง
นี่ในวังร่องเล็กๆปนี้มันก็มีปลานะ
จะบิง
นี่พริกตรงนี้ก็มี
จะบิง
อืมพริกอืม
มึงอย่าจับไปเลยไม่ลงไม่ได้นี่
ทุกคนนี่ปลาเลย โอ้โหพริกเลยนี่จับเล่นๆมันนี่เออ จับเล่นๆยังได้พริก ไปทุกคนมาเดี๋ยวเราจะดูกันว่า
เอาจออะไรเนาะ
ถ้าเราเจอฟองนะทุกคนเราก็จะจับให้น้องๆดู
จะบิง
แลพริกขนาดมึงเหยียดแลเล่นๆนี่
จะบิง
ยังเจอเลยจะบิงเลย
จะบิง
อือน่าจะเจอวอดน้องพริกเนาะ
จะบิงเลย
ไม่รู้จะบิงไม่จะบิงเนี่ยพี่เออ เทสก่อนเทสก่อนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
จะบิงจะบิง ว้าว
เทสก่อนว่าได้จักตัวไหม จ้วงแรกของเรา
จะบิง
โอ้โหพริก โอ้โหจ้วงแรกก็จัดไปทุกปลาเลย
โอ้โหปลานิน
มินเรื่องพี่เออ น้ำเน่าแล้วพี่เออ
ยังไม่จะพาย
ได้ทุกปลาเลยนะโอ้
จะบิง
ปลามันอยู่ที่เดียวหมดเลยพี่เออ
จะบิงนะ
ไม่รู้ว่า
โอ้ย
มันมาอยู่กันทำไมนะที่เดียวหมดพี่เออ
จะบิง
ทุกปลาเลยมารวมมันอยู่ที่เดียวนะ
อ่ะเนี่ย
ได้เหรอ
เจ็บ
ยังเดี๋ยวพี่ใจเย็น
เออไม่ได้ จะดิ้งมึงอยากจะดิ้ง
โอ้เจอมาแล้ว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 เจอแล้ว มึงควิกวิ่งเลยนะทุกคน
จริงไม่เห็นเลย
ล่อตัวยาวที่เลยที่ ที่เลยทุกคน เผื่อมันเข้าหลบมา ล่อพอได้พาไปเก่งส้มเลย มึงควิกเนาะ สุดยอดเลยพี่เออคลิปนี้ จะไปอะไรเลยนะ มึงควิกวิ่งขึ้น วิ่งหน้าเรื่องมาเด้อ
บอก
ล่อ
เนี่ยต้องลงดูแล้วดิ
ตัวจะถือลงมานั้นเลย
เนี่ย
ลงมาไม่เป็นเลย มันเป็นปลายนุ่งพริก
ปากกับ
ใช่ปลาขัด พริกกลัวเลย
จากตรงนี้
บงพริกก็ชอบกินอยู่
ไม่ไม่ตกใจ
อ๋อตกใจบังเอียดเลย ไม่ตกใจปลาใช่ไหม
ไม่เราอย่างไหนแรง แล้ว
ไม่เจอนะ
อย่าไม่เอาหัวขึ้นไปใส่รองเท้าอ่ะ
ระวังถอดเกือกไม่ได้นะ
อะไรตอนนี้
เวลา เวลาเกือกติดนั้น หมิ่นน้องพริกเนาะ หมิ่นหนักทุกคน เพราะว่าน้ำมันเริ่มจะแห้งแล้ว
ไปแล้ว
โอ้มันเห็นได้แล้วทุกคนมึงพริก แม่พัน นี่ทุกคนไม่รู้แม่ว่าพ่อนะ นี่ทุกคนตัวใหญ่เลย
ไหลลงแล้วเห็นน้ำอยู่เนี่ย
ฮัลโหล พ่อพันเลย ใส่ไปก่อน นี่ไงใส่น้ำเลยดีกว่าพี่เออ อืม เนี่ยความแตกต่างของแหล่งนู้นกับแหล่งนี้ทุกคน เนี่ยจะช้อนไปเรื่อยๆนะ เพราะเราต้องช้อนให้ได้เยอะๆเพราะเงินเรามักสวย ได้แหละปลาเล็กๆมึงวิกยื่นยอมเลยมึงวิก ทำไมมึงวิกถึงยอมแพ้ ฮะ อะไร
รู้สึกว่าอะไร
โอ้โหมึงเจออีกแล้วตัวหนึ่งลาว
เลือดออกแล้ว
จริงเหรอ ปลาหมองพี่เออ หาฟองดีกว่า เก็บอะไรนั่งพิก ได้ได้ได้ รอบนนั้นแหละ นี่เมียช้อนไม่เกินสามวันพิก อืมไม่ได้
ไม่เกินสามวันก็พอดู
เดี๋ยวดูก่อนไม่เจอฟองเลยพี่เออ
เดี๋ยว บ้าเลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่บ้า
เนี่ยมึงเห็นกอเทสเลยกูเลยตัวสวยดำปื้ดเลยนี่พิก ไม่พบตีเบอร์ เนาะ เอฟ ซี เรามาชวนนักพักแล้วเราไม่ได้ทีพี่เออ ตัวดำปืดนะน้องพิก เราจะได้ไหมวันนี้ตัวดำปืด ได้แล้วตัวเมียแม่พัน นี่ เอาเลย จัดไปเดี๋ยวจัดให้พี่ เดี๋ยวเงียขอจัดชุดนี้ก่อน ไม่เคยเจอเลยนะ หรือว่ามันอาจจะเริ่มจะหมดแล้วนะ หมดตั้งนานแล้วเงียเออ มึงเงียจับตั้งปี ทำไงได้ เอฟ ซี ถ้ามันยังน้ำอยู่มึงก็จับไปเรื่อยๆเนี่ย ที่อื่นมันแห้ง โอ้โห โอ้โหบังพริกสวยมาก ทุกคนจริงบังพริกดูใครชอบมั่งปลานี้ บังพริกใครชอบมั่งปลานี้ ปลาอะไรไม่รู้เราก็จะปล่อยมันบังพริกเอาไปเลี้ยงไหม หนูไม่เก่ง ไม่ได้นะ น้ำมันเริ่มแห้งแล้ว ปลามันก็จะจำศีลหมดเลยทุกคน ที่มันจำศีลก็เพราะว่า มันศีลจำทุกคนรู้ไว้บางเอียด มันเลอ แล้วก็ผักตบมันก็ขึ้นเยอะ พอขึ้นเยอะปลามันก็มีที่แอบเยอะทุกคน ทีนี้มันก็ทำให้เราช้อนยากขึ้น เราก็ต้องตักด้วยหวักแล้วเราต้องตักด้วยช้อนไม่ได้ นั่นเห็นไหมทุกคนไม่ได้เลยนะ ขนาดเซียนเอียดลงเองนะทุกคนนี้ เจอช็อตเด็ดนั้นเข้าไปเมื่อกี้นะทุกคน ลวดเลยไม่เจอนานแล้วนะ ไม่ลวดได้ไง เอฟ ซี ตัวจะถึก โอ้โห อือหือมันเห็นว่าแล้ว วิ่งแบบปืดๆมานี่ทุกคน ปลานี้นะเยอะ ไม่เจอปลาอื่นเลยทุกคน เจอแต่ปลานี้หมดเลย แต่มันเห็นไม่ได้มาหาปลานี้ไง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่เจอเลย เงี้ยกลับบ้านดีกว่า หมดแล้วนะทุกคนปลากัด อืมจริงหมดจริง ไม่ได้ตวงมาเลย เรียบร้อย ควิก โอ้ย ชูน โอเคมีแต่ลูกๆมัน โอเคไม่เป็นไรทุกคนเนาะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เฮ้ยมันเห็นมาโชว์ได้ดูเฉยๆนะ เฮ้ย อือหือ รู้เรื่อง คลิปนี้ก็สั้นๆแต่ก็ได้ใจความ ชอบกดไลค์ไม่ใช่กดแชร์ไม่อยากได้กด subscribe แล้วพบบังเอียดได้ไหมใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ